สวัสดีจ้า สวัสดี บ้านขนมถ้วย สวัสดีสุผู้สุคน มื้อนี้บ้านขนมถ้วยมาสอยบักพร้าวแล้วจ้า หลังจากที่ กลับบ้านกลับซองมาแล้ว กะสิได้มาทำงานหาเงิน ต่อไปเด้อบัดนี้ นี่จ้า มื้อนี้ ขณะนี้เป็นเวลา 7:30 นี่จ้า บรรยากาศยามมื้อเช้า บ่เก่าบ่เดิมจ้า บ่เก่าบ่เดิม มาสอยบักพร้าวแต่เช้าเด้อมื้อนี้เด้อ 6 โมง 6:30 จ้า ออกมาจากบ้าน นี่จ้า สวนเก่าๆ แหละจ้า สวนอันใบเตยเพิ่นให้ฟรีๆ นั่นแหละจ้า นี่จ้า ทีมงานเก่าทีมงานเดิมจ้า พี่ๆ น้องๆ ได้เวลา หลังปีใหม่ก็ได้เวลาทำมาหากิน หาเงินหาทองแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ปีใหม่นั่นเบิดเงินไปหลายบาทอยู่จ้ะ ลมวีวียามมื้อเช้า ซอยวัดบัวโรย จังหวัดสมุทรปราการเด้อจ้าเด้อ เมื่อย สาวจอยก็กินกาแฟมาแล้วก็มาเฮ็ดเวียก มันก็เลยเมื่อยจ้ะ อยู่ในรถพ่วง โอ้ย สาวจอยก็สิแบกไม้สาวกันเด้อ บัดนี้ไม้สาวก็ยาวยาวนักนัก พี่น้องเอ้ย นี่แหละจ้ะชีวิตแม่ค้าขนมถ้วย ได้รถหนึ่งละจ้ะ รถพ่วงหนึ่งล่ะ เอาไปเทไว้ละรถหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้อง สอย หลังจากที่สอยเรียบร้อยแล้วจ้า ได้ส่ำนี้เด้อ นี่ อันนี้กองที่หนึ่งเด้อจ้า นี่ อันนี้ก็สิปอกเปลือกขึ้นรถ จ่ายเงินกลับบ้านเด้อ บัดตานี่ จ้า ทีมงานเก่าทีมงานเดิม นี่จ้ะ หาวัตถุดิบกันจ้าพี่น้อง เป็นจังไดเนาะ หลังปีใหม่นี่ สิหมู่หรือสิจ้าเนาะ ขายของนี่เนาะ บักโควิดก็จะแม่นมายามอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย ถูๆ ไถๆ ไปสละ สาวจอยก็ได้ <coughs> เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ปอกแล้วละจ้ากองหนึ่ง เดี๋ยวไปอีกกองหนึ่งจ้ากองสุดท้ายกองที่สองเด้อจ้าเด้อ นี่จ้า <coughs> บักพร้าวสดๆจากสวนเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า เฮ็ดขนมนี่แซ่บแซ่บจ้าหอม จ้า ลมวีวีโอ้ยลมเย็นขนาด จ้าพี่น้องอีกกองหนึ่งกองที่สองจ้า ได้อยู่ดอก200กว่าหน่วยมื้อนี้จักสิถึง300บ่น้อ จ้า พี่ชายกับ พี่สะใภ้กำลัง ปอก จ้า เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เก็บบักพร้าวขึ้นรถแล้วจ้า นี่ ได้ เกือบเต็มรถจ้าพี่น้องจ้า นี่แหละจ้า ตั้งแต่6:30ยันอัน5:00จ้ามาซอยบักพร้าว โอเคจ้าพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ก็สิได้ลงมือทำขนมเลยเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า